อ่ะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะครับเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับเขียนกราฟแสดงจำนวนของอสมการต่อไปนี้ครับ อ่า เรามาช่วยกันทำนะครับ อ่าเริ่มครับ A มากกว่า หรือเท่ากับห้าครับ อันดับแรกเราเขียนห้าก่อนเลย เราเขียนห้า A เนี่ยมันต้องมากกว่าหรือเท่ากับห้า ครูจะสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับ ถ้า นักเรียนเจอตัวแปรสมมติว่าตัวแปร A แล้วกันอยู่ทางด้านซ้ายของอสมการแล้วมันจะเป็นเครื่องหมายอะไร นะครับอาจจะเป็นมากกว่า น้อยเอ่อมากกว่าหรือเท่ากับ ถ้าเป็นมากกว่าหรือมากกว่าหรือเท่ากับลูกศรจะหันไปทางขวาครับ แต่ถ้านักเรียนมีตัวแปร ใน สัญลักษณ์อาจจะเป็นน้อยกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลูกศรจะหันไปทางด้านซ้ายครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ A มากกว่าหรือเท่ากับลบห้าจำนวนไหนที่มันมากกว่าหรือเท่ากับ ห้า ห้านะครับเมื่อกี้ห้านะ ครูถามว่ามันรวมห้าด้วยไหมมันเท่ามีความมีความเป็นเท่ากับห้าด้วยไหมมีความเป็นเท่ากับห้าดังนั้นเราต้องจุดทึบที่ห้าเลยเราเอาห้าด้วย อ่าเราเอาห้าด้วย ครูถามว่าอะไรที่มันมากกว่าห้าอีกทีนี้ มันก็มีเริ่มตั้งแต่อะไรครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบถูกต้องไหมครับหก เจ็ดไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยเราต้องการฝั่งขวาเพราะถ้าเป็นสัญลักษณ์มีตัวแปรเป็นสัญลักษณ์มากกว่า ตัวแปรต้องอยู่ด้านซ้ายเสมอนะครับ มากกว่าให้เราหันลูกศรครับไปทางด้านขวาเสมอ เพราะด้านขวาจะแสดงถึงความเป็นบวกเป็นมากเป็นมากๆนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับ ข้อที่สองครับ b มากกว่าหรือเท่ากับ ลบสิบสองนะครับอ่าเราเขียนลบสิบสองรอเลย ลบสิบสองครับ b มากกว่าหรือเท่ากับลบสิบสองแสดงว่ามีเท่ากับด้วยแสดงว่าต้องรวมลบสิบสองด้วยนะครับ รวมลบสิบสอง มากกว่าหรือเท่ากับมากกว่าต้องไปฝั่งขวาครับ แบบนี้ อ่ะถ้าเป็นข้อสี่ครับ เป็นข้อสี่ตัวแปรแล้วเป็นน้อยกว่าเขียนสิบห้ารอเลยครับ ต้องเอาสิบห้าด้วยไหมครับมีความเป็นเท่ากับไหมน้อยกว่าหรือเท่ากับมีความเป็นเท่ากับแสดงว่าเอาสิบห้าด้วยน้อยกว่าลูกศรไปทางซ้ายครับ อันนี้เขียนได้ตรงนะเขียนได้ตรงเส้นนะครับ อ่าจริงๆเราอาจจะเติมต้องเติมจำนวนให้ให้ชัดเจนด้วยนะอันนี้ก็เป็นสิบสี่ สิบสามอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็นสิบหก สิบเจ็ดแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูกราฟแสดงจำนวนที่กำหนดให้ แสดงคำตอบของอสมการใด อ่าเรามาดูครับ ตรงนี้นะครับเรามาดูก่อนว่าเรามันจุดที่ตรงไหนก่อนวิธีการพิจารณาคือเรามาดูก่อนว่าจุดตรงไหน อันดับแรกครับเราเห็นว่ามันจุดจุดอยู่ที่ศูนย์ครับ จุดอยู่ที่ศูนย์ ครูถามว่าคำตอบเอ่อที่เป็นลูกศรเนี่ยมันไปทางซ้ายหรือมันไปทางขวา ถ้ามันไปทางซ้าย ก็แสดงว่ามันน้อยกว่าแต่ถ้ามันไปทางทางขวาแสดงว่ามันมากกว่าแต่เรามาดูก่อนว่ามันเป็นจุดทึบหรือจุดโป่งถ้าเป็นจุดทึบเราจะต้องเป็นมากกว่าหรือเท่ากับแต่ถ้าเป็นจุดโป่งเราจะเอาแค่มากกว่าอย่างเดียวนะครับแล้วเราก็กำหนดตัวแปร r เป็น x แล้วกัน นะครับ ข้อที่สองครับข้อที่สอง ข้อที่สองครับเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีจุดอยู่ตรงเลขหนึ่งแล้วก็เขียนเลขหนึ่งรอเลย ทีนี้เราจะเห็นว่าลูกศรมันไปด้านซ้ายก็แสดงว่ามันต้องเป็นน้อยกว่าชัวร์ๆแต่การที่เรา กราฟไปทางซ้ายไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นน้อยกว่า น้อยกว่าขนาดนั้นแต่ว่ามันอาจจะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับก็ได้เราก็มาดูที่ว่ามันเป็นจุดทึบหรือจุดโป่งปรากฏว่าพอมาดูปุ๊บมันเป็นจุดโป่งก็แสดงว่ามันไม่เท่ากับ เราก็จะได้เป็น a น้อยกว่าหนึ่งเอาเป็นตัวแปรอะไรก็ได้แล้วกำหนดเองนะครับ ที่เหลือเราลองทำเองดูนะครับว่ามันเป็นสัญลักษณ์แบบไหน นะครับโอเคครับ